สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง UIMBK Channel นะครับ วันนี้เรามีสินค้าที่จะมาแนะนำนะครับ ก็คือตัว ASPYRE นะครับ SCR Power Controller นะครับ ASPYRE Power Controller นะครับ เป็น Power Controller นะครับที่ใช้ควบคุมการจ่ายกระแสไฟฟ้าให้กับฮีเตอร์นะครับ โดยการรับคำสั่งมาจาก controller นะครับ เพื่อที่จะจ่ายกระแสให้กับตัวฮีเตอร์นะครับที่ต้องการการใช้กระแสสูงๆนะครับ Power Controller นะครับจะเป็นตัวรับภาระกระแสไฟฟ้านะครับแทน Controller ซึ่ง ASPYRE Power Controller นะครับก็จะมีให้เลือกใช้งานหลากหลายโมเดลนะครับ ก็จะมีให้เลือกใช้งานนะครับที่สามารถ control ได้นะครับตั้งแต่รุ่น 1 เฟส 1 ขานะครับ3เฟส 2 ขา หรือว่าจะเป็นรุ่นที่เป็น 3 เฟส 3 ขานะครับ ในส่วนของกระแสนะครับมีให้เลือกใช้งานตั้งแต่รุ่นที่รับกระแสได้ตั้งแต่ 35 แอมป์จนถึง 2,100 แอมป์นะครับและในรุ่นที่มีกระแสสูงๆนะครับก็จะมี heat sink ขนาดใหญ่นะครับ และก็จะมี option ของพัดลมระบายอากาศนะครับ เพื่อที่สามารถให้ตัว ASPYRE นะครับระบายความร้อนได้ดี ฟังก์ชันในการใช้งานของตัวเครื่องนะครับ ASPYRE Power Controller นะครับจะมี Loop Control อยู่ภายในนะครับ ซึ่งเป็น PI Control นะครับ Control Loop นี้นะครับจะทำงานในส่วนของฟังก์ชันการชดเชยค่า Feedback นะครับจากตัว Process นะครับ เช่นเราตั้ง Set Point ให้ Power Controller นะครับให้ทำงานที่ 50% นะครับ หากเกิดไฟตกนะครับ Output ที่ออกมาอาจไม่ถึง 50% นะครับ ฟังก์ชัน Feedback นะครับก็จะทวนค่าไปยัง Set Point ว่าค่าที่ออกมาทาง Output นั้น ตรงไปตาม Set Point ที่ต้องการหรือไม่นะครับ ถ้าเกิดหากว่าค่า Set Point ไม่ตรงนะครับ Controller นะครับภายในตัว ASPYRE นะครับก็จะสั่งจ่ายกระแสไฟฟ้าเพิ่มนะครับ เพื่อให้ค่า Output ถึงค่า Set Point นะครับ ก็จะเป็นฟังก์ชันที่รักษาการจ่ายพลังงานให้กับตัวฮีเตอร์ให้มีค่าคงที่ ต่อมานะครับก็เป็นฟังก์ชัน Heater Break Calibration นะครับ เป็นฟังก์ชันที่ใช้แจ้งเตือนฮีเตอร์ขาดนะครับ ก็จะสามารถรับรู้นะครับจากการเพิ่มของค่าความต้านทานของตัวฮีเตอร์นะครับ โดยการคำนวณนะครับก็จะคำนวณได้จากการวัดกระแสและแรงดันนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ เมื่อฮีเตอร์นะครับต่อขนานกัน 5 ตัวนะครับ เกิดตัวใดตัวหนึ่งขาดนะครับ ก็จะทำให้กระแสไหลได้น้อยลงนะครับ เนื่องจากฮีเตอร์นะครับมีค่าความต้านทานที่มากขึ้น ต่อมานะครับก็จะเป็นฟังก์ชัน Heater Breakout Function นะครับ เป็นฟังก์ชันที่ใช้ในการอบฮีเตอร์นะครับ ในกรณีที่ฮีเตอร์นะครับปิดใช้งานมาเป็นระยะยาวนะครับ ด้วยโครงสร้างของฉนวนฮีเตอร์นะครับ จะมีโครงสร้างที่เป็นแมกนีเซียมออกไซด์นะครับ เมื่อไม่มีการใช้งานเป็นเวลานานนะครับ จะมีการดูดความชื้นจากภายนอกนะครับ เข้ามาสู่ภายในตัวฮีเตอร์นะครับ เกิดความเป็นฉนวนที่น้อยลงนะครับ หากเราจ่ายกระแสไฟฟ้านะครับ เข้าไปก็อาจจะทำให้ตัวฮีเตอร์นะครับขาดนะครับ ไม่สามารถใช้งานได้ ต่อมานะครับก็เป็นฟังก์ชัน soft start นะครับ เป็นฟังก์ชันที่ใช้ในตอนที่มีการเพิ่ม set point นะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ เรามี set point เดิมอยู่ที่ 30% นะครับ เราต้องการเพิ่ม set point เป็น 90% นะครับ ฟังก์ชัน soft start นะครับ ก็จะค่อยๆเพิ่มกระแสไฟฟ้าให้กับฮีเตอร์อย่างนุ่มนวลนะครับ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับที่ช่วยยืดอายุการใช้งานให้กับฮีเตอร์ ASPYRE Power Controller นะครับ ก็จะมี โปรแกรมนะครับที่ใช้ในการ config นะครับหรือ setting ค่าต่างๆนะครับ ก็สามารถต่อเป็น micro USB เข้ากับตัวคอมพิวเตอร์ได้เลยครับ ในโปรแกรมนะครับก็จะมีฟังก์ชันของ Totalizer นะครับเป็นฟังก์ชันนะครับสำหรับเก็บค่าพลังงานที่เราจ่ายให้กับตัวฮีเตอร์นะครับเราก็จะสามารถเช็คค่าพลังงานที่เราจ่ายไปได้นะครับ ว่าเราสูญเสียพลังงานไปเท่าไหร่นะครับ ลูกค้าก็สามารถนำค่าพลังงานตรงนี้นะครับไปคำนวณเป็นค่าไฟได้ และก็จะมี option นะครับที่เป็นฟังก์ชันของ Data Logger นะครับฟังก์ชัน Data Logger นะครับก็จะเป็นฟังก์ชันที่ใช้เก็บข้อมูลต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นค่า Set Point นะครับค่าแรงดันไฟฟ้า ค่ากระแสไฟฟ้านะครับที่เราจ่ายให้กับโหลดนะครับหรือว่าจะเป็นค่าความต้านทานของตัวโหลดนะครับครับนี่ก็จะเป็นฟังก์ชันของตัว ASPYRE Power Controller นะครับหากลูกค้าท่านใดสนใจในตัวสินค้านะครับก็สามารถติดต่อมาทางช่องทางต่างๆ ของบริษัท UIM ของเราได้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง UIMBK Channel นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ